สาวนางฟ้านะั่นน้อยก็คืออยากออกกล้องไม่ไหวนะแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวครูจะให้ของแพงๆเนาะเนี่ยดูดิโอโ้โหดูหนุ่มๆก็คือทำอะไรกันนี่ดูดิน,น่ารักมากเลย,เย if you want my gift so close your eyes and dancing and singing a song singing singing, singing. oh you see <laughs> เ่อความเบิกบานนะลูกเอาวันนี้ให้ใส่จะทาแพงๆนะนี่ดูดิโอ้โหนอนก็คืออยากของกล้องไม่ไหวลุกูก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะดงิเด็ด็กเด็กเด็กเด็ a t ด็กเด็กด็กเด็กด็กเด i ด็ด็กเด็กเด็เด็กเด็กเด็ด s เด็เด็กเก อ้าวฮัลโหลอ่ะสวัสดีทุกคนเลยอ่ะแอ็บบี้แอ็บบี้แอ็บี้แอ็บี้ I start already <laughs> yeah. Hello Yes sir I don't know I have no idea เอออ่ะรักทุกคนเลยวันนี้ก็บรรยากาศเนาะเนี่ยเด็กฝรั่งเขาเนาะก็ไม่มีอะไรว่าง ว่างแล้วก็มานั่งแช่อ่านกันนะลูกคุณครูก็คือเปิดประสบการณ์ไม่ไหวเลยคุณครูก็คือไม่เคยเจออะไรแบบนี้ก็คือแบบว่างงไปเลยเหมือนกันนะตลกมากเลยเด็กๆทุกคนพร้อมดีดังงั้คุณครูก็จะให้ของแพงนะ ทางวันนี้ก็คือให้ใส่ทวามเป็นตัวเีกเนาะเนี่ยก็คือ enjoy every moment นะก็คือว่าเราสามารถ enjoy ได้ทุกเรื่องทุกราวเลยนะและที่สำคัญก็คือจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆลคนอาจจะคิดว่าในในสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง Bring it over here. <laughs> Don't get it wet. Hey, how Eight many people? people yeah, how many people are watching yeah. it right now? Seven. Yeah. Seven. Seven. Yeah. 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 Seven people. Twenty-two more. <laughs> <laughs> Saudi Cup. Saudi yeah, Cup. I'm passing it over. <laughs> Saudi Cup. <laughs> A, like, How many people are on there? Oh, rotate. It says. Oh, I don't speak that language, so I don't rotate. know. Wonder Trader Yack is watching. I don't know. <laughs> Laugh out loud. There's four people watching. We got four watching. I I'm from, heaven. And from heaven. heaven. Yeah. I don't believe it. <laughs> <laughs> okay? Uh, they love you, love you. Hi, everybody. <laughs> la la so <laughs> You're fucking damn it. Oh, you the fuck out. Uh -huh. Okay, let's just keep the gun. Keep it going. Yeah, yeah, yeah. Let's we'll keep it going. That's Right? There okay. yeah. oh. <laughs> uh, What do they say? Bring them on video. Bring them on video. What do they say? I'm trying to figure out what they're saying. It's all in like a different language. Let me figure that shit out. Hey, man, where everybody from in here? Where are everybody from? They nice oh, say shit. Hey, if anybody speaks English in here, let me know. Run it up. Oh shit. I don't want to, I I feel like it's gonna fall out and I'm scared. I know, right? Like I feel liable holding someone's phone. Uh, Water, how trusting. There's two people now. <laughs> I would just like to say <laughs> What should we say? Uh well, Say <laughs> it. <just> <laughs> I really feel responsible for this. <laughs> <laughs> I

ไอ้หนยไงไอ้หวยอ้นยัไนูั้ย้นอ้หย้งอ้ังไงอู้ยัไงอไไหวูยั เอาเมกี oh. uh, <im Pie> ้ค right? right uh ือ huh. ยังพูดไม่จบเลยนะนี่ไงกูยังพูดไม่จบเลยก็คืออะไรไงเห็นไหมเนี่ยเราสามารถอยู่ได้ทุกสถานที่แล้วเนาะเมื่อก่อนเราจะคิดว่าอะไรนะในในในผักอะไรพวกนี้เนี่ยอาจจะเป็นไม่ใช่ที่ของเรานะแต่จริงๆ้วเนี่ยเวลาเราจูนซอเนี่ยเราอยู่ได้ทุกที่เลยเนาะอแล้วก็เนี่ยดูสิทุกคนก็คือน่ารักจริงๆนะเป็นไว้ที่วีรวยามากเลย I have a lot I give you From your inside, you have a beautiful garden, inside, it's I'm so up. Oh God. Yeah, I love you. I love you more. I'm lucky to having you. Yes. No yeah. you chat. <laughs> Show them. <You> chat. <laughs> I love you. I love you more. Not get you i sister? Mm. <laughs> oh, I got my Oh, nice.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  Oh, you Oh, nice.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  I give you love you อืมน่ารักไหมสวัสดีทุกคนเลยเออนั่นแหละจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราจิ้มซ้อนเนี่ยเราอยู่ได้ทุกที่เลยนะแล้วก็มันมีแต่ความรักเนาะครูๆก็เคยมันก็เปิดโลกครูเหมือนกันแหละเพราะว่าคครูก็เมื่อก่อนก็คือไม่เคยว่ามาอะไรแบบนี้เลยแต่แต่เพื่อนเราหลบก็พามาแต่ว่าเราไม่ดื่มแอลอยู่แล้วไงลูกนึกออกเออโนแอลเนาะเพราะอะไรเรามีสื้รู้ตัวอยู่ตลอดเวลา นี่ก็รักทุกคนเลยแล้วก็อวยพรให้ทุกคนนะมีแต่ความสุขความเจริญนะแฮปปี้มึงมีมากข้างเหลือเฟือเบิกบานแลวลามีแต่ทุกคนทุงานกำลมีที่ทงานไฟสานและที่สุดนะเมื่อกี้ก็เห็นเพื่อนๆกันคูกันหมดแล้วนะเป็นความรักมากเลยแล้วก็ดีใจที่ได้เจอพวกเขานะเพราะว่าไวาดีมากเลยบต่ว่าเป็นความรักอาจจะบอกว่าไงเขาเปิดรับแล้วก็อาราวิ่งมากแล้วก็มีถามใจจะทำกับมููด้วยเนาะคิดดูสิ จริงๆแล้วเราอาจจะคิดว่าคนในผับเนี่ยมันอาจจะเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเห็นไหมเขาเปิดโลกเลยจริงๆแล้วมันเกี่ยวกับไว้ของเราล้วนๆเลยเห็นไหมล่ละการที่เราแบบเจอใครก็ตามแล้วจริงๆแล้วก็คือมาจากการแมทชิ่งไวเบรชั่นแล้วก็คือไว้เราตรงกันนั่นเองนี่ออกมาเออยนะวันนี้ก็รักรักทุกคนเลยก็แหละอวยพรให้ทุกคนนะมีแต่ความสุขความเจริญแฮปปี้ั่งนี้มั่งข้างเหลือเพลือเปิด์ตบานะ์แล้ลานอ่า Can you can you say Shalakoon! <laughs> yeah. One, two, three! Bye, it's a lucky! Yeah! Bye-bye, bye bye, bye-bye! Bye-bye! Woo! See you soon. Bye! Shalakoon! Do you like it? Yes! Okay. Two dollar per, per person! Two dollar! Hey! I'm kidding! Well for everything. ถ้าดูนอนกากันไม่ไหวทูกดูเออดูความเปรี้ยวมันดูดูดูความอดออมเอโอ้โหมันซานนมันซาวัยรุ่นมันซานูเอน่าทุกแ่ร้อตลกนะน่ารักมากเลยมีสอนคุณมรูเต้นด้วยนะสนุกมากเลยลูก ก็ได้เห็นไลฟ์สไตล์ของฝรั่งนะว่าเขาทำอะไรกันเนาะก็ตลกดีเหมือนกันเนาะเป็นอะไรที่แปลกใหม่นล้เป็นอะไรที่แปลกใหม่นโอเคชอบไหมชอบไหมเอาประสบการณ์พินพนมาฝากเนาะก็สนุกมากเลยมีความสุขแล้วมีความสุขสวัสดีจ้ะเด็กๆพิ์เม้นขอบอกคุณครูหน่อยนะอ้าว รักเลยไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บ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 เออน่ารักอะลูกเขาหัวใจรัวๆเลยนะกินแม่ไปดูต้นคลิปกันเอาเองนะไม่รู้ว่าฝรั่งมันพูดอะไรกันบ้างนะเออแอบครูก็คือนะนะมีเดี๋ยวคนเขาเรียกว่าไปหาในพื้นที่เพิ่มปูนนะเขาอยากได้ของขวัญวันนี้ฉันจะได้ของขวัญอะไรเหรอเขาพูดกับคุณครูแบบเนี้ยแต่วันนี้นะคุณครูอยากจะฝากเด็กๆทุกคนนะ ให้ถามอย่างนี้เลยวันนี้ฉันจะให้อะไรกับเขาดีนะเห็นไหมอันนี้ก็คือเป็นคําถามที่เพิ่มพูนอย่างแท้จริงเนาะไม่ใช่แบบรอรับอย่างเดียวโอเคไหมฟูก็คือโชคดีมากเลยที่ได้เจอพวกเขาเนาะก็รักทุกคนมากเลยก็อันนี้ก็ฝากด้วยรักเลยเฟซคุณบาบิลีนไปก็ฝากวันนี้อย่าลืมไปตามไปโหลดแอปนะ K O O N K L Y นะวันนี้ก็ลาคนเลยจุ๊บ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 ุ๊ ชอบมากแม่ดูมั ật, s <S er> ้ยโดดไอ้บ้าโดดบ้าอะไรนะแกจะบ้าได้ไงดูคุณครูก็คือเป็นผู้หญิงอ้อโดดูดิคุณครูไม่ได้ลงอ่างนะนี่เอยู่ริมสระนี่อ้อโดพวามอ้อโดคุณครูก็เป็นอย่างนี้แหละลูกตลกขำออาไปละน้องก็คืออ้อเโรมากอยากออกอยากออกไลฟ์ไม่ไหวนะบอกให้คุณครูไลฟ์ด้วยนะตลกอ่ะ They like you guys so much. They like angel. จะหลอกอะลูกขำเออรักนะรักนะเห็นไหมหล่ะเนี่ยเราอยู่ที่ไหนบนโลกก็ได้จริงๆเนาะแล้วก็ทุกที่จะปลอดภัยเสมอนะปลอดภัยเสมอนะใชแล้วนะ